สำหรับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ ตรงกับวันจันทร์ที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันพระ แรม 8 ค่ำ เฮ้ยคืนบอก ขึ้น 8 ค่ำเดือน 9 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 9 เป็นวันพระ นับถัดมาจาก วันเข้าพรรษา เป็นวันพระ ที่สองในพรรษา นับถัดมา เป็นวันพระที่สองในพรรษา นับตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ การประพฤติปฏิบัติธรรมของเรา การสร้างบารมีของเรา ในพระพุทธศาสนา ในเขตของพระพุทธศาสนานี้ ประกอบไปด้วยทาน ศีล ภาวนา นี่ประกอบไปด้วย ประการนี้ เหมือนกับต้นไม้ เหมือนกับต้นไม้ที่ยืนต้น มีรากแก้ว รากฝอย มีลำต้น มีแก่น มีกระพี้ แล้วก็มีเปลือก แตกออกเป็นกิ่งก้านสาขา เป็นใบ เป็นดอก เป็นผล นั่น ที่นี่การสร้างกุศลคุณงามความดีในเขตพระพุทธศาสนานั้น ท่านก็เลยแบ่งออกเป็นทาน ศีล ภาวนา ทาน ศีล ภาวนา ถ้าแยกออกจากต้น แต่สิ่งที่ สำคัญที่สุดในลำต้น ของต้นไม้นั่น คือรากแก้ว ต้นไม้ที่มีรากแก้วนี่จะยืนต้น ได้นานคงทน ยืนต้นได้นาน แล้วก็คงทน ต้นไม้ที่มีแก่น ที่มีรากแก้วนี่ จะยืนต้นได้นาน แล้วก็จะคงทน เห็นไหม ลมพัดมา ก็จะสามารถยืนอยู่ได้ แต่ต้นไหน ที่ไม่มีรากแก้ว ลมพัดมาก็เอ็นเอียง ไม่นานพายุมาก็โค่น เห็นไหมพายุมาก็โค่น ทีนี้ จิตใจของผู้ที่ เป็นพุทธศาสนิกชน อยู่ในเขตพระพุทธศาสนา <coughs> ก็ต้องมี ที่ยืนหยัดยืนยงมั่นคงของจิตใจ แต่ที่ยืนหยัดยืนยงของจิตใจนั่นจะอาศัยทำแต่ทานอย่างเดียวก็ไม่ได้ คือการทำบุญใส่บาตรอย่างเดียวนี่ก็ไม่ได้ ถ้าความทุกข์ความกังวลเกิดขึ้นเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นภายในจิตใจนี่ใจก็จะเป็นทุกข์เด้ทีนี้ เพราะว่าใจมันไม่มีที่อยู่ เพราะการทำทานนี่ใครก็ทำได้ คนรวยก็ทำได้คนจนก็ทำได้ คนท้องก็ทำได้ คนผอมก็ทำได้คนอ้วนก็ทำได้ สูงต่ำดำขาวทำได้หมด แม้ขี้ขโมยมันก็ทำได้เด้ทำทาน มันไปลักทรัพย์เข้ามาปุ๊บมัน เอามาแจกคนต่อก็ได้เด้เพราะว่าทานคือการให้ ทานคือการให้ ให้ตัวนี้มัน แสดงออกโดยภายนอกเด้คือการให้ คือทาน หมายเอาภายนอก คือการบริจาคคือการให้ แต่ทานที่เป็นกุศลจริงๆต้องประกอบด้วยจาคะ เราจะเห็นว่าทานะปารมีสัมปันโน คือการให้เริ่มต้น อันให้เริ่มต้นให้บริจาคนี่ตัวนี้ใครก็ให้ได้ เหมือนบอกว่าขี้ขโมยก็ให้ได้มันไปจี้มันไปปล้นเข้ามานี่มันให้ได้ แต่ทานที่ประกอบด้วยกุศลจริงๆนั่นต้องประกอบด้วยจาคะ คำว่าจาคะนี่แปลว่าเสียสละเด้ เห็นไหมการให้จริงๆต้องให้ด้วยการเสียสละ เห็นไหม เราล้วงเงินออกจากกระเป๋า เราตักข้าวออกจากเล้าจากยุ้งฉาง ตักข้าวออกจากหม้อ เห็นไหม เราเห็นในขณะที่เราเอาออกมาไหม ว่าเราให้ด้วยความเต็มใจ ให้ด้วยความเลื่อมใส ให้ด้วยความศรัทธา ให้ด้วยการเสียสละ ให้ด้วยการไม่หวังผล ให้ด้วยการปรารถนาอยากสงเคราะห์นั่นอันนั้นมันเป็นทานประกอบด้วยจาคะของจริงเด่น ทานตัวนี้ประกอบด้วยจาคะ เรียกว่าเสียสละจริงๆอยากให้จริงๆเห็นไหม พอมันประกอบด้วยจาคะทานอันนั้นจึงเป็นทานอันเลิศจริงๆมันประกอบด้วยจาคะต้องการเสียสละจริงๆอยากให้จริงๆ แต่ถ้าทานอันใดไม่ประกอบไปด้วยจาคะ ทานอันนั้นมันไม่เป็นไปเพื่อเสียสละด้วยโดยแท้จริง ทานอันนั้นมันก็หวังผล เหมือนเราทำเมื่อวานเห็นไหมมันเสียสละจริงๆเด้ เราไม่ปรารถนาเมื่อวานนี้ เราทำบุญถวายมหาสังฆทานบังสุกุล เราไม่หวังผลปรารถนาให้ตัวเอง <coughs> ไม่ปรารถนาแม้กระทั่งทุกครั้งทุกเวลาเราให้ทาน เวลาเราให้ทานเวลาเราทำบุญนี่ทุกครั้งเลยเราปรารถนาเห็นไหม ปรารถนาอะไร สาธุเด้อผู้ขาอยู่ดีมีแห้ง สาธุเด้อให้ผู้ขาเศร้าเจ็บแข้งปวดขา ยกขึ้นนั่น ยกของท่านใส่ขึ้นน่ะ บ่ว่าเป็นเงินเป็นทองเป็นข้าวเป็นน้ำอาหารการกินวัตถุท่าน สาธุเด้อให้ผู้ขาอยู่ดีมีแห้งให้ผู้ขาอยู่เย็นเป็นสุขให้ผู้ขาร่ำรวยเป็นเศรษฐี ให้ผู้ขามั่งมีสีสุขให้ลูกผู้ขา ได้อันนั้นให้ลูกผู้ขาได้อันนี้นั่นเห็นบ่มันปรารถนา อันนั้นคือให้หวังผล ให้หวังผล ให้หวังสิ่งตอบแทน ไม่ใช่ให้ด้วยการเสียสละอย่างแท้จริง บัดนี้ให้ตัวนี้มันหวังผลมันปรารถนา มันบ่ได้ให้ด้วยการเสียสละจริงๆจากใจ เห็นบ่ให้หวังผลตัวนี้ มันก็เลยบ่บริสุทธิ์ พอมันไม่บริสุทธิ์เสร็จปุ๊บการให้ตัวนั้นจึงเป็นการให้ ไม่เกิดกุศลอันยิ่ง คำว่ากุศลนี่คือสลาดเด้ คนสลาดเขาจะให้ท่าน ด้วยความจริงใจ บ่ต้องการสิ่งตอบแทน เห็นบ่บ่ต้องการสิ่งตอบแทน คือให้แล้วก็คือสุขใจอะนะผู้ได้รับได้รับความสุขอะนะ โดยบ่หวังขออีหยังจากผู้ที่ <coughs> ได้รับจากท่านของเฮาไป นี่จึงเรียกว่า เป็นทานที่บริสุทธิ์ อย่างเมื่อวานนั่นแหละที่เราทำถวายมหาสังฆทานบังสุกุล เรามีจิตเสียสละแม้กระทั่งบุญเราไม่ปรารถนาให้ตัวเราเอง ให้เราเป็นอย่างนั้นให้เราเป็นอย่างนี้เราไม่ปรารถนาให้ตัวเองเลยเห็นไหมเมื่อวาน เราแผ่ให้บิดามารดาปู่ย่าตายายแผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรเทวดา ไม่ใช่แค่เจาะจงเทวดารักษาตัว เราแผ่ให้เทวดาทั่วโลกธาตุแผ่ให้เปรตทั่วโลกธาตุแผ่ให้สรรพสัตว์ทั่วโลกธาตุเห็นไหมมันไม่มีอันไหนโอนมาให้ตัวเราเลย เหมือนกับเรามีเงินอยู่นี่ เหมือนเรามีเงินอยู่ แล้วเราเวลานั้นน่ะมันพอมีอยู่แต่เราแผ่ออกไปโอนออกไปให้เขาหมดเลยวันนั้นเมื่อวาน มีเงินอยู่100,000แต่อีก100,000เรายังมีอยู่นี่แต่อีก100,000เนี่ยเรายอมที่จะเสียสละจริงๆทุกครั้งเวลาเราให้ของเขานี่คอยให้เจ้าเด้อนี่10,000นี่มีอยู่10คน20คน30คนคอยแจกเจ้านี่แต่ว่าเจ้าสิได้หยังมาแทนคอยจังซี่ไหม เอาคอยให้เจ้าเด้อ10,000นี่ แต่ว่าเจ้าเอาอยู่ความอยู่ดีมีแห้งเด้อมาให้คอยเด้อจะเอายาอายุยืนมาให้คอย เอาเจ้าให้คอยหมื่นคอยให้เจ้า10,000นี่จะเอายาแก้เจ็บแข้งปวดขาเด้อมาให้คอยจังซี่ไหมเอาคอยให้เจ้า10,000นี่ เจ้าเอาอันความร่ำความรวยให้พรคอยเด้อนี่เห็นบ่ทุเทียมันเป็นแบบนั้นแต่เมื่อวานนี่เฮาบ่ปรารถนาหยังจักอย่างเลยคือเฮาให้ไปแล้ว ให้ไปเสร็จปั๊บเอาให้เจ้าอยู่เย็นเป็นสุขพร้อมกับอวยพรเลยแต่ทุกครั้งเวลาแล้วเฮาให้ไปนี่เฮาสิขอพรจากคนที่ เขารับท่านจากเฮาคนที่รับของแจกจากเฮา <coughs> คือจังเฮามาถวาย หลวงปู่ให้พรผู้ข้าแม่ ครูบาอาจารย์ให้พรผู้ข้าแม่ หางเทียบเพิ่นลืมให้พรเอาบ่ท่านให้พรเด้นั่นให้พรผู้ข้าแม่จังซี่แม่ เห็นบ่ นี่มันให้เพราะมันให้เพื่อขอมันบ่แม่นให้เพื่อสละบัดเมื่อวานนี่เฮาให้ไปเลยเด้ให้พร้อมกับให้พรเขาพร้อมเมื่อวาน เห็นบ่ เฮาให้ถวายท่านไปเสร็จปั๊บเฮาให้พรผู้รับพร้อมให้พรผู้รับส่วนกุศลจากเฮาพร้อมให้เขาอยู่เย็นเป็นสุข คันเขามีทุกข์ให้เขาพ้นทุกข์ คันเขามีความสุขให้รับความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นั่นคือความปรารถนาดีอันเกิดจากจาคะ คือการเสียสละอย่างยิ่ง นี่ถ้าท่านอันของจริงมันจะเป็นแบบนั้นเด้ มันประกอบด้วยจาคะ บัดนี้เฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่มันประกอบด้วยจาคะอิริจะเขี่ยไป <coughs> ประกอบด้วยเจตนาอันเป็นกุศลอิริจะเขี่ยไป กุศลแท้ๆคือสลาดเด้อบ่แม่นแนวอื่นเด้ กุศลจริงๆแปลว่าฉลาดแปลมาจากกุศโล เฮ็ดบุญนี่ต้องฉลาด อย่าเฮ็ดบุญแบบแลกของ อย่าเฮ็ดบุญแบบปรารถนาขอนั่นขอนี่ แม่นเมื่อวานนี่เห็นบ่แม่นนิพพานเฮาก็ว่าอยากได้ในเมื่อวานนี่ เห็นบ่เฮาบ่ได้ปรารถนาเอาหยังจักอย่างเลย แล้วมันเป็นสุขแล้วมันปลื้มอยู่ภายใน เห็นบ่มันปลื้มอยู่ภายในแล้วคนที่เขารับอ่ะเอา สมมติว่าข่อยให้เงินหมู่เจ้าไปนี่ให้ข้าวหมู่เจ้ากินไปแล้วนี่บักพร้าวผู้ละหน่วยนี่ ข่อยให้บักพร้าวเจ้าไปแล้วนี่ เจ้าต้องหาแนวมาแลกข่อยเด้อ เที่ยวหน้าเจ้าต้องเอามาให้ข่อยจักแซงหนึ่งทลายหนึ่งเอา บัดผู้มันบ่มีต้นมะพร้าวมันสิไปหามะพร้าวมาแต่ไสบัดนี้เงินมันก็บ่มีไปซื้อเอา แม่นบ่ทุกข์บ่บัดนี้ ทุกข์ได้บัดนี้ผู้เขารับบัดนี้ ดีบ่ดีเขาว่าอยากรับพร้อมทมน้ำลายใส่พร้อมแมงเอ้ยกูบ่เอาแมงดอก ให้แล้วบ่พ่อให้กูหน่วยหนึ่งบ่พ่อเที่ยวหน้าให้กูเอามาแซงหนึ่ง <coughs> แม่นบ่ ดีบ่ดีอัน รับของเขามาเที่ยวเดียวปั๊บบัดนี้เที่ยวหน้า <coughs> ตั้งจิตเจตนาไปอีกบัดนี้ แม่นกูสิได้ไดน้อไปให้เขาเขาบอกให้กู หามาให้ทลายหนึ่ง อยู่บ้านบ่มีบัดนี้ทุกข์เดือดร้อนกังวลไปหาได้บัดนี้ ไปหาอยู่ทางอื่นมา ไปหาอยู่ทางอื่นมา เอาข่อยขายหน่วยละ10 บาทแม่นบ่ ว่าที่นี่ขายหน่วยละ10ทลายนั่นมีอยู่10หน่วย15หน่วยเอาที่บัดที่นี่20หน่วยเอาที่บัดนี้ ไปซื้อมาคิดเป็นเงิน ทลายละ100 200เป็นทุกข์เติมไปอีกบัดนี้ บัดผู้เอามาให้ก็ให้ด้วยความวิตกกังวลแม่นบ่ให้ด้วยความเร่าร้อนบ่บัดนี้มันบ่เต็มใจให้เนาะ มันบ่เต็มใจให้ เพราะนี่คนให้ให้บ่ให้ด้วยจาคะ คนรับ บัดสิเอามาแลกบัดนี้ก็แลกด้วยความทุกข์ความวิตกกังวลของใจ นี่จังบอกว่าผลท่านนั่นก็จังมีอานิสงส์หน่อยมีผลหน่อยเพราะผลท่านอันนั้นมีความหวังมีความปรารถนา ที่นี่อันโตนี่มันก็เลยบ่สามารถเป็นรากแก้วให้ต้นไม้ต้นนั้นยืนต้นได้ เห็นบ่ มันเลยบ่เป็นรากแก้วให้ต้นไม้ยืนต้นได้ ว่าง่ายๆมันก็เลยเป็นเปลือกของต้นไม้ซะเป็นเปลือกของลำต้น เห็นบ่เป็นเปลือกของต้นเด้นั่น ที่นี่มันก็เลยตีความเข้าไปอีกว่านี่มีท่านแล้วบัดนี้ก็มีศีลบัดที่นี่ ศีลนี่เปรียบเสมือน ศีลนี่เปรียบเสมือนตัวรากแก้วเลย ศีลเปรียบเสมือนรากแก้วเด้อ ต้นไม้คันมันมีรากแก้วมันยืนต้นได้บ่ ยืนต้นได้ ลมพัดมากก็สามารถสู้ได้ บ่สามารถเอ็นเอียงล้มโค่นลงไปได้ถ้าบ่เบิดอายุไขของมันเอง เห็นบ่ นี่เอง จังบอกว่าศีลคือความสะอาดบริสุทธิ์ของใจ นี่เดี๋ยวเบิ่งน้ำขวดนี่ดูนี่ มันใสเป็นบ่ เดี๋ยวเห็นของอยู่ทางหลังบ่นี่ แห่งใสเท่าไรแห่งเห็นละเอียดเป็นบ่ นี่ล่ะคือกัน ศีลยิ่งบริสุทธิ์ขนาดใด ยิ่งเห็นความ สะอาดบริสุทธิ์ของใจ ทำสมาธิ ทำไปขนาดใดถ้าบ่มีศีลบริสุทธิ์ สมาธิก็บ่เกิดผลนั่นจึงเป็นเหตุว่าเป็นหยังพระเพิ่นต้องปลงอาบัติซุมื้อ ปลงอาบัติก่อนสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นปลงอาบัติก่อนสิไปอัน ลงอุโบสถจังสิเฮ็ดสังฆกรรมเพื่อชำระความ <coughs> ที่เพิ่นผิดศีลมานี่ ปลงอาบัติเล็กน้อยในความที่เพิ่นผิดพลาดมา เรียกว่าชำระศีล แสดงตนให้รู้ว่าตนได้ผิดพลาดสิ่งนี้มาแล้วข้าพเจ้าสิบ่ทำผิดอีก คือกันกับเฮา ในขณะที่มันทำผิดมาแล้วมันบ่ทำผิดอีก อันนั้นล่ะคือการสำรวมระวังศีลของตนโดยแท้จริงเด้ ศีลแท้ๆว่าแม่นมานั่งสมาทานว่าแม่นมานั่งสวดเด้ <coughs> นั่น ในขณะที่เฮา ชำระศีลความสะอาดบริสุทธิ์เกิดแก่กายแก่ใจได้ บ่ต่างกันดอก กับภาชนะที่มันสะอาด ภาชนะที่สะอาดแล้วตักข้าวใส่ลงไปอาหารก็น่ารับประทาน ใส่น้ำลงไปน้ำมันก็ใสมองเห็นแม่นบ่ คือจังลูกแก้วมันตกใส่ขี้ตมตกใส่ขี้ดิน ขี้ดินกับเปื้อนลูกแก้วเด้เดิมที่ลูกแก้วมันใสสะอาด เดิมที่ลูกแก้วใสสะอาด บัดนี้มันตกใส่ขี้ตมก็ต้องเอามาล้างน้ำออก ผ้าขาวคือกันอันเฮาใส่เฮานุ่งอยู่นี่ เดิมที่มันสะอาดได้เฮาซื้อมาใหม่ๆ บัดเฮาเริ่มมาถือใส่เท่านั้นละแม่นบ่ถือร่างกายของเฮาถือการขยับเขยื้อนถือการนั่งถือการนุ่งถือการหยิบถือการจับถือการสัมผัสจับต้องแล้วผ้าขาวก็เลยเริ่มสกปรกเลยเริ่มเปลี่ยนเด้เพราะสิ่งหนึ่งมีสิ่งหนึ่งจึงมีโดยธรรมชาติแล้วถ้าบ่มีสิ่งนี้สิ่งนี้ก็บ่มีคือกัน ถ้าบ่มีสิ่งที่ขาวสะอาดมานี่สิ่งสกปรกก็บ่มีคือกัน ถ้าบ่มีสิ่งสกปรกมาเปื้อนได้สิ่งขาวสะอาดนี่ก็บ่มีเกิดขึ้นมา ให้เฮา พยายามชำระสาสางออกคือกันเห็นบ่เพราะสิ่งหนึ่งมีสิ่งหนึ่งจึงมีมันจึงอาศัยซึ่งกันและกันเพราะนั้นศีลนี่แหละจึงเป็นโตที่บ่งบอกให้เห็นความบริสุทธิ์ความดีความชั่วของคน ความบ่แก่งแย่งชิงดีชิงเด่นจองหองเย่อหยิ่งของคนเพราะนั้นเมื่อมีศีลแล้วภาวนาก็เกิดมรรคเกิดผลภาวนาก็ได้รับความสงบจิตสงบใจภาวนาก็เป็นสัมมาสติสัมมาสมาธิ บัดนี้ศีลก็เลยเปรียบเสมือน รากแก้วเปรียบเสมือนลำต้นบัดที่นี่เปรียบเสมือนกับพี่รากแก้วกับพี่ลำต้น ของต้นไม้ ที่นี่ภาวนาบัดที่นี่ เห็นบ่เฮาเบิ่งลมหายใจเข้าเบิ่งลมหายใจออก เฮามีสติรู้กับลมหายใจเข้าหายใจออกมีสติรู้กายเคลื่อนไหวมีสติควบคุมความคิดเจ้าของสิผ่านไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมีสิ่งมากระทบสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงเกิดอารมณ์พอใจบ่พอใจนำสิ่งที่มากระทบแล้ว เห็นบ่เวลานั้นว่า <coughs> มันรู้เนื้อรู้ตัวรู้กายรู้ใจ เห็นอารมณ์จรไปจรมาเกิดความดีใจบ้างเสียใจบ้างเกิดอารมณ์ความสุขบ้างเกิดอารมณ์ความทุกข์บ้างเกิดความพอใจบ่พอใจบ้างมันพยายามรักษาอารมณ์ใจของเจ้าของอยู่สั่น มันอารมณ์ใจตัวนั้นมันก็เลยเกิดการสำรวมระวังเป็นผู้รู้เป็นผู้ดูบัดที่นี่ บัดนี้ตอนแรกมันเกิดผู้รู้เด้ เกิดผู้รู้ขึ้นมาเอารู้ลมไว้ก่อนนี่เอาตั้งหาฐานให้มันหาหม่องนั่งให้มันซะก่อน นี่ข้าเจ้าฮอดแต่ยางมานี่ข้าเจ้าว่าท่านมีหม่องนั่งหาเก้าอี้มานั่งให้ข้าเจ้าซะก่อนอุปมาคือความคิดนั่นล่ะมันไหลไปคิดเรื่องลูกเรื่องผัวบางนึงนี่คือคนกำลังยางกลับมามันเศร้าไงแม่นบ่ เห็นบ่เห็นตามรูปธรรมเด้อคิดหมู่เจ้าคิดซื่อๆหมู่เจ้าก็เห็นรูปแล้วข่อยเว้าปานนี้เห็นบ่พอหมู่เจ้ามันคนคิดมากอยู่แล้ว นี่บอกความคิดนี่เอาคิดไปเลื่อนบุญเบิ่งฮอดไปนั่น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 เห็นบ่น่ะมันยางไปเลื่อนบุญแล้วฮอดแล้ว เอากลับมาจากเลื่อนบุญเบิ่งเศร้ามีแห้งเมื่อยยืนอยู่หน้าหอสันอยู่หน้าบันไดนี่เอานี่ บัดมันยืนอยู่หน้าบันไดเสร็จแล้วปั๊บบัดที่นี่อยู่หน้าหอสันนี่เอา หาเก้าอี้ให้มันนั่งบัดที่นี่บึ๊บนั่นเห็นบ่มันนั่งลงแล้วเด้จับเข้าสู่ลมหายใจรู้บัด เห็นบ่มันกลับเข้าสู่ลมหายใจแล้วนั่นล่ะเก้าอี้มองนั่งมันน่ะ นั่นล่ะเป็นผู้รู้ได้บัดนี้รู้ว่ามันไปแล้วเด้รู้ว่ามันกลับมาบัดนี้ บัดมันกลับมาเสร็จปั๊บมันมานั่งอยู่เก้าอี้บัดนี้เป็นแต่ผู้รู้เป็นแต่ผู้ดูบัดที่นี่ สิ่งเหล่านั้นก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูถูกเห็นได้บัดนี้เห็นบ่น่ะ นี่แหละโดยธรรมชาติของจิตให้เห็นแบบนั้น อันบัดตัวนี้บัดมันสำรวมตัวนี้รู้แบบนี้ บ่อยๆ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 คิดจรไปใสคิดจรไปนั่นไปนี่กลับไปกลับมา หาเก้าอี้ให้มันนั่ง หาเก้าอี้ให้มันนั่งเก้าอี้สิแข็งแห้งบ่แข็งแห้งก็ขึ้นกับกำลังสตินี่ล่ะ กำลังสติของใจ ที่มันแนบคู่กับลม จิต สติ แนบคู่กันเลยจิตสติสติจิตคู่กับลมนี่ล่ะอันนึงอันเดียวกันเลยแนบคู่กันเด้ จิตสติลมจิตสติลมจิตสติลมลมสติจิตมันสิพัวพันกันอยู่อย่างนั้นเด้อันเดียวกันเด้ แต่ว่าเฮาบ่ไปบังคับให้มันเข้าให้มันออกเด้มันออกของมันเองมันเข้าของมันเอง เห็นบ่ลมหายใจเป็นธรรมชาติของมันในขณะที่อยู่กับลมหายใจเห็นบ่ มันคิดออกไปกลับเข้าขึ้นมันคิดออกไปกลับเข้าขึ้น คือจังคนมันลุกจากเก้าอี้ย่างไปนั่นย่างไปนี่ มันเมื่อยมันก็ต้องกลับเข้ามานั่งเก้าอี้ขึ้น นั่งเป็นผู้รู้นั่งเป็นผู้ดูเป็นผู้เห็นอยู่นี่ไหมแต่ว่าบ่นั่งให้ปึกบ่นั่งให้โง่เด้ นั่งให้เห็นความพอใจกับความบ่พอใจของมันนั่งเห็นความสุขความทุกข์ของมันที่เกิดขึ้นตามสภาพความเป็นจริง ไอ้โตสตินี่แหละไอ้โตภาวนานี่เอง คือการ พัฒนาใจของตนเองบ่ให้ใจไหลลงไปสู่อารมณ์เหล่านั้นความเศร้าหมอง เห็นบ่บ่ให้ใจไหลลงไปเสพสมอารมณ์ความเศร้าหมองนั้นวันนี้จิตใจมันก็เริ่มเป็นอิสระขึ้นมาเห็นคุณค่าของการบำเพ็ญภาวนาสูงค่ายิ่งขึ้นไป วันนี้ไอ้โตภาวนานี่จังเป็นแก่นของต้นไม้ต้นไม้ต้นไหนว่ามีแก่นแม่งเจาะวะ บัดนี้เอามาเฮ็ดของหนักๆนั่งได้บ่บัดนี้ว่างของหนักได้บ่บ่มีแก่นนั่นเห็นบ่ อันถ้ามันบ่มีแก่นเอามาเฮ็ดเป็นคุณเป็นค่าว่างของหนักก็บ่ได้ถ้ามันมีแก่นมันรองรับได้เบิดเด้ด้วงก็เจาะบ่ได้แม่นบ่ บัดมันเจาะเข้าไปแล้วมันก็เจาะได้ฮอดแต้นกับพี่แม่นบ่ฮอดเปียกฮอดกับพี่บัดฮอดแก่นมันบ่กล้าเจาะเอาขึ้นเด้แม่นบ่ นั่นนี่คือกัน นี่คือกันเมื่อสติ เมื่อจิตสติลมหายใจลมหายใจสติจิตควบคู่กันแล้วปั๊บกำลังมันเหนียวเนี่ยเกิดปัญญาละสลัดสลัดสลัดอารมณ์ออกปั๊บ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 สิ่งเหล่านั้นก็เลยกลายเป็นสิ่งถูกรู้ถูกดูถูกเห็น แม้นหยิบจับสัมผัสจับต้องก็เป็นการจับสัมผัสจับต้องเป็นไปตามธรรมชาติได้ยินเป็นได้ยินธรรมชาติได้กินได้กินเป็นธรรมชาติ เห็นก็เห็นเป็นธรรมชาติ ลิ้มรสก็ลิ้มรสไปตามธรรมชาติแต่บ่ไปเกิดอารมณ์กับมัน เห็นบ่จิตสติลมหายใจจับเอาว่างนี่ล่ะมาเป็นเครื่องรู้เครื่องดูเครื่องเห็น ตามกาย เคลื่อนไหวใจนึกคิดสติรู้ รู้อย่างนั้นล่ะเห็นบ่มันรู้ท่องแท้ของมันอยู่แบบนั้นน่ะนี่จึงเปรียบเสมือนแก่นของต้นไม้ ต้นไม้ต้นใด จังต้นพะยุงเอา ต้นพะยุง ปลูกเพื่อเอาหยัง เอาแก่นของมันมีค่าเด้ บักม่วงปลูกเอาหยัง เอาหน่วยของมัน นั่นแหละจังบอกว่าสิ่งใดที่มันมีคุณเล่งเข้าไปเบิ่งของมันเลยเพราะฉะนั้น ทานศีลภาวนาแก่นหลักเลย ของพระศาสนาก็คือหยังคือการภาวนา เพื่อเพิกถอนกิเลสออกจากจิตจากใจเพราะนั้นให้ทานก็ยังโลภได้แม่นบ่พวกหิวกะตามาวัดได้หลายไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเมื่อใดเขามีโรงทานได้หลายแม่นบ่ เจ้าของหิวมาหาบมาเสร็จปั๊บขากลับหลายก็มาแม่นบ่บัดนี้ นั่นแหละจังว่าทานมันบ่สามารถที่จะเข้าถึงความสงบได้บ่สามารถเข้าถึงความสลัดกิเลสตัณหาออกได้ อย่างน้อยๆมันก็สลัดความตนีออกได้อยู่แม่นบ่สลัดความตนีออกจากใจได้แต่มันบ่สลัดได้อีหลีแม่นบ่ เพราะมันไปแล้วมันก็หวังผลอยู่หอบกลับหลายกว่าเก่าแม่นบ่ล่ะ มันก็เลยว่าแม่นลงท่านได้บัดลงหอบ แม่นบ่ เดี๋ยวค่อยสิขึ้นป้ายใหม่อยู่ โลงหอบ ขอเชิญมาร่วมรับโลงหอบว่าซั่นพลลงก้นมันก็ลงท่านมันก็เอาน้อยๆพลลงก้นบ่เอาซื่อๆแล้วโลงหอบพุ่นแล้วว่าที่นี่นั่นแหละเห็นจี้ลงไปเห็นความเป็นจริงของมันทานศีลภาวนาพระนี่ ยังลึกลงไปในพระศาสนาก็คือทานศีลภาวนานั่นแหละนี่บัดมันถึงหลักถึงแก่นถึงจิตถึงใจของมันแล้วก็เลยมีคุณมีค่ามีประโยชน์มีราคาของมันบางนั่นล่ะจังว่าให้ภาวนาให้มันเข้าถึงจิตถึงใจเห็นอารมณ์เจ้าของ <coughs> เข้าไปทานก็เฮ็ดคือกัน รักษาศีลก็เฮ็ดคือกันภาวนาก็เฮ็ดคือกันในขณะใดที่เฮาอยู่ลมหายใจได้มีสติเห็นอารมณ์ความสุขความทุกข์เกิดดับไปตลอดทั้งเห็นความพอใจกับบ่พอใจเกิดขึ้นภายในจิต เวลานั้นอย่าลืมเด้อว่าศีลก็อยู่ในนั้นแล้วอยู่ในหูดังนั่นอยู่ในลมหายใจแล้ว สมาธิก็อยู่ในลมหายใจแล้วเห็นบ่เวลานั้นมันก็เป็นท่านแล้วนั่นน่ะท่านหยังเอาท่านอารมณ์ความสุขข่อยก็บ่เอาความทุกข์ข่อยก็บ่เอาความโลภข่อยก็บ่เอาความโกรธข่อยก็บ่เอาแม่ผู้ใดด่ามาข่อยก็บ่โกรธบ่เครียดเนี่ยมันท่านอารมณ์เหรอเด้นั่นท่านที่มีผลมากก็คือท่านอารมณ์ท่านความบ่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นเวลานั้นอยู่ในลมหายใจแล้วมันท่านเด้เห็นบ่มันยุ่งมากัดแต่กี้เฮาปัดเฮาตบเฮาตีมดกัดนี่เฮาปัดเฮาตบเฮาตีเฮาขาบ่พอเด้ แม่นบ่ไปเปิดตู้กับข้าวมาหรือว่ากองข้าวนี่มดขึ้นมาจ่อกองข้าวแม่นบ่เคาะออกปอกปอกปอกบ่พอเด้ เคาะออกบ่พอบัดที่นี่ ขั้นแขวกัดแขวพร้อมเด้บัดนี้เคาะใส่พื้นเอาตีนหยุมอีกต่างหากบัดนี้คือแม่นบ่ยายแสดงเคยเห็นอยู่เด้นี่เนาะแม่นบ่มันขั้นแขวอะนะ เนี่ยซักลงก๊อกก๊อกก๊อกแม่นมาเจาะตายแม่มันแขวปัดออกบ่พอบัดที่นี่หยิบออกหยิบบ่พอเด้เนาะจังซี่เด้เนาะ แม่มันนี่กัดแขวพร้อมนั่นเห็นอารมณ์ของมัน บัดนี้บ่พอตีนใส่เกิบนี่แล้วถุยถุยถุยนั่นเห็นบ่นั่นแหละว่าถ้าเวลาเฮาอยู่ลมหายใจได้ปั๊บมีสติมีจิตอยู่กับลมหายใจเจ้าสิกวาดเฮียนกวาดซ่านกวาดไป ล้างถ้วยล้างซ้ำเฮ็ดหยังกวาดไปสติรู้กายเคลื่อนไหวรู้ลมหายใจแน่เคลื่อนไปเคลื่อนไปเฮาบ่เอามันออกนอกไปกับความคิดอื่น เวลานั้นบุญก็อยู่ในนั้นศีลก็อยู่ในนั้นภาวนาก็อยู่ในนั้นทานก็อยู่ในนั้น น่ะเห็นบ่มันอยู่ในครบองค์ประกอบแล้วนั่นล่ะเบิดมันยังลงสู่ใจแล้วมันจังบ่ได้อาศัยแต่วันพระไปจำศีลบ่ต้องอาศัยเวลาไปวัดอย่างเดียวบ่ต้องอาศัยเวลาไปฟังเทศน์ฟังธรรมวัดนั้นจัดปฏิบัติธรรมอย่างเดียวมันสิเห็นคุณค่าในชีวิตบัดนี้ทุกมื้อมันก็เลยเป็นการปฏิบัติธรรมไปพร้อมสวดมนต์พร้อมอยู่เฮียนอยู่สั้นก็เลยเกิดความสุขเกิดความสุขกายสบายใจเปรียบเสมือนว่าต้นไม้ต้นนี้นี่มันกำลังเกิดแก่นขึ้นมาแล้วแม่นบ่ผู้ใดภาวนาแล้วเห็นอารมณ์ภายในจิตใจเจ้าของได้แสดงว่าต้นไม้ต้นนั้นเริ่มใหญ่แล้วเริ่มใหญ่แล้วมันมีแก่นเกิดขึ้นแล้วเด้บัดที่นี่นั่นละบัดนี้แก่นของต้นไม้นั่นมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วเหลือเวลาที่มันสิใหญ่เต็มโตด้วงก็เจาะว่าได้แมงก็เจาะว่าได้ลมพัดมากก็บ่โค่นบ่หักเหลือเวลาเดียวเท่านั้นเหลือเวลาที่มันสิสิ้นตามอายุสังขารของมัน นั่นล่ะเด้อพยายามเฮ็ดเอาทำเอาดังแสดงมาถือว่าสมควรแก่เวลาขอให้เราทั้งหลายนำไปประพฤติไปปฏิบัติใคร่ควรในชีวิตประจำวันจิตใจของเราจิตใจนั้นจังสิได้มีคุณมีค่าให้เกิดประโยชน์ทำใดๆก็ไร้ค่าหากฟังแล้วไม่นำไปทำไม่นำไปพฤติปฏิบัติทำใดๆก็มีค่าหากฟังแล้วแม้เพียงน้อยนิดนำไปประพฤติปฏิบัติใคร่ควรตนในกายวาจาใจของตนดังแสดงมาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้